ซี เอ กับคาเฟ่ไทยครับ ผมต้องการแค่อย่างเดียวครับ จุดชัดเจนมาตั้งแต่แรกคือ แยก จี ซี เอ กับคาเฟ่ไทย แล้วก็ ขอทางเลือกให้กับร้านเกมได้เลือกว่า ถ้าผมต้องการ จี ซี เอ อย่างเดียวก็มีสิทธิ์ใช้ หรือถ้าผมต้องการใช้ คาเฟ่ไทยก็สามารถใช้ได้ครับ ไม่ต้องการอะไรมากกว่านี้เลยครับ เราเป็นมิตรเราก็เป็น ลูกค้าของ Garena เราเป็น partner กันอยู่แล้วครับ เกมเขาสร้างรายได้ให้กับเราครับ เกมร้านเกมของเราก็สร้างลูกค้าให้กับเขา เราก็เป็นน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ขอทางเลือกครับ ทางเลือกอย่างเดียวเท่านั้น ทางเลือกเล็ก ๆ ก็พอ ให้เราได้เลือกใช้
พี่มีอะไรเสริมไหม
ครับผม
เสริม
ผมมองว่าก็ ผมมองว่าอยากให้ทาง Garena เนี่ยมีทางเลือกให้กับร้านอินเทอร์เน็ตครับซึ่ง บางทีเนี่ยณวันนี้เขาอาจจะยังไม่เป็นใช่ลูกค้าของเขาแต่วันหน้าเนี่ยถ้าคุณพัฒนาโปรแกรมได้ดี มันมีอะไรที่มันมันมันมีสิทธิพิเศษมีอะไรที่มันดีเนี่ยเขาอาจจะไปเลือกใช้ก็ได้แต่วันนี้เขาอาจจะยังไม่ไม่อยากใช้ ครับผมเลยอยากให้มีทางเลือกให้กับร้านอินเทอร์เน็ตครับผม
ก็จริงๆแล้วผมนึกถึงความเป็นเพื่อนนะฮะเพราะว่าผมยึดติดภาพของ ซี อี โอ เดิมๆที่เคยมาทำความรู้จักกันแล้วก็มีสายสัมพันธ์ส่วนตัวเพราะนั้นเนี่ย ความรู้สึกเดิมที่เป็นเพื่อนแล้วก็เคยมาให้ความช่วยเหลือกันเนี่ยคืออยากให้นึกถึงตรงนั้นก่อนเพราะว่าก่อนที่ Garena มาเป็น Garena แล้วก็เป็นเพย์อินเตอร์มาก่อนนะฮะใช้ความรู้สึกตรงนั้น ย้อนคิดนิดนึงว่ามาเป็น Garena ได้ยังไงก็เพราะพวกเราช่วยกันจับมือกันนะฮะวันนี้มันมีปัญหาแล้วก็ขอพื้นที่ในการเจรจานิดนึงเพื่อที่จะได้หาทางร่วมนะฮะก็ยืนยันวันนี้เราไม่ใช่ไม่ใช่ศัตรูกันนะครับเพียงแต่ว่าเออมันมีสุญญากาศเพราะนั้นเนี่ยก็ขอให้มีช่องทางในการเจรจาเพิ่มขึ้นนิดนึงรับฟังเราหน่อยถึงตัวเราจะเล็กเสียงเราจะเบาแต่ว่ามันก็เป็นหนึ่งปัญหาที่จะทำให้ Garena สมบูรณ์แบบได้นะครับ
อืม
แล้วก็หลักๆก็คือเรื่อง แยก จี ซี เอ กับ Billing มันไม่เกี่ยวข้องกันนะฮะขอแค่นี้เองนะครับ
อืม
เดี๋ยวขออีกนิดนึงครับ ขอขอนิดนึงนะ กราบแล้วครับ ขอทางเลือกครับ หมดแล้วครับ
เดี๋ยวเขียนชื่อจริงนามสกุลให้ผมหน่อยแล้วก็เบอร์โทร
ได้ครับ